สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Platform นะครับที่เราสามารถใช้แทน Heroku ได้นะครับก็หลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นข่าวกันมาบ้างนะครับว่า Heroku นะครับเป็น Platform ยอดนิยมที่เราเนี่ยสามารถใช้ host NodeJS Application ของเราเนี่ยก็คือจากการที่เขาให้เราใช้ฟรีนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นคิดเงินแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็น Platform ตัวอื่นนะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้งานนะครับในการ deploy NodeJS application ได้นะครับเอาไว้เป็นแบบ project test ส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้นะครับมาดูกันเลยว่ามี Platform ตัวไหนบ้างที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนใช้แทน Heroku ได้นะครับผม โอเคครับทุกคนตัวแรกนะครับก็จะเป็น Cyclic นะครับผมตัวที่สองเนี่ยจะเป็น Railway นะครับตัวที่สามจะเป็น Render นะครับแล้วก็ตัวที่สี่จะเป็น Adaptable นะครับก็สี่ตัวนี้ครับเท่าที่ผมเนี่ยไปลองหาข้อมูลมานะก็คือเราสามารถใช้เป็น plan ฟรีของเขาได้นะในการที่เราจะ deploy NodeJS application ของเรานะครับก็มาดูกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูตัวแรกตัวนี้ก่อนนะครับผมก็คือ Cyclic นะครับอ่ะตรงนี้เข้ามาที่ Website ของเขานะแล้วทุกคนก็สามารถที่จะล็อกอินนะครับด้วย GitHub ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะล็อกอินด้วย GitHub นะครับโอเค authorize นะครับอ่ะแล้วก็ใส่ password ไปนะครับ โอเคนะครับหลังจากเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะนะครับผมอ่านี่นะครับ โอเคนะครับจากนั้นมาดูตัวที่สองนะครับก็คือจะเป็น Railway นะครับก็ตรงนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถใช้ในการ deploy นะครับ project ของทุกคนได้เช่นกันนะเขาก็จะมีในส่วนของราคานะครับให้เราดูด้วยเห็นไหมนะครับอ่าตรงนี้ฮะทุกคนจะเห็นว่า starter เนี่ยนะครับก็จะให้ RAM นะครับมาตามนี้นะนะครับพื้นที่นะฮะแล้วก็การใช้งานนะครับผมโอเคซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะต้องมาอ่านข้อมูลนะว่าเขาเนี่ยมีจำกัดให้เราเท่าไหร่นะครับผมโอเค นะครับอ่ะจากนั้นนะครับมาดู render นะครับอ่า render ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะมาดูราคาก่อนนะครับอ่านี่ครับถ้าเกิดทุกคนต้องการที่จะ host นะครับ static site นะครับก็ราคาศูนย์ดอลลาร์นะครับตามนี้เลย services นะครับอ่าสำหรับคนที่ต้องการ host Node.js Python Go Rust Ruby อะไรพวกนี้นะครับต่อไป PostgreSQL นะครับ Redis อ่าอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถมาดูข้อมูลได้นะครับ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็น adaptable นะครับตรงนี้ก็จะมี pricing นะครับมาดูนะครับนี่นะฮะถ้าเกิดว่าเป็น plan ฟรีก็สามารถใช้งานได้ตามนี้นะนะครับผมโอเคก็มาดูว่าเขามีอะไรให้บ้างไม่มีอะไรบ้างนะครับ อ่านี่นะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่าการใช้งานเป็น Cyclic นะว่าอ่าเราจะใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอมาดูที่ docs ตรงนี้ผมอยากรู้ว่าเขามี pricing ไหมเดี๋ยวผมขอลอง search ดูก่อนนะฮะ โอเคมาดู pricing นะครับก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ cyclic dot sh นะครับ pricing นะฮะ free forever นะครับผมก็มาดูกันนะครับนี่เห็นไหมศูนย์ดอลลาร์ per month นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ถือว่าเออตัวนี้น่าสนใจนะครับทุกคนเห็นไหมเราสามารถ host ได้ สาม แอปนะครับ หนึ่งแสน เอ พี ไอ request นะครับ หนึ่ง gigabyte runtime memory นะครับ storage ตามนี้นะครับ คือตรงเนี้ยเหมาะเลยสำหรับคนที่แบบต้องการ host แอปที่มันไม่ได้แบบมีคนใช้งานเยอะอะไรแบบเนี้ยนะครับ เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวประมาณนี้นะนะครับ คือผมเนี่ยรู้สึกสนใจเจ้าตัวนี้มากนะ ก็ลองมาใช้งานกันดูนะ อ่ะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ย อ่า เข้ามาใช่ไหมสมัครสมาชิก หรือว่ากด start ตัวนี้เข้ามาก็ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมล็อกอินเข้ามาแล้วใช่ป่ะ มันก็จะมาที่ อ่า หน้านี้ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาตามผมก็ได้ cyclic dot sh นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าที่เราสามารถเลือกได้นะว่าเราต้องการที่จะ host นะครับ โปรเจกต์ของเราโดยการใช้อะไรนะครับผม อ่าเนี่ยเขาจะมี starter template นะครับ มาให้เราเลือกนะ ตรงนี้อ่ามีหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็น link your own นะนะครับผม อ่า link your own นะ อ่า นี่ครับ พอเรามาที่ link your own เนี่ย เราสามารถที่จะ connect a repo to Cyclic ได้เลย อันนี้ง่ายมากนะ ก็คือแค่มา search ชื่อนะครับ ตรงนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ผมจะอ่าลอง deploy มาเป็นโปรเจกต์ Node.js demo นะครับ ก็คือจะเป็น เอ พี ไอ เล็กๆ นะครับ อ่า เนี่ยเป็นแค่นี้เองนะครับ ที่ผมลองสร้างขึ้นมาเบื้องต้นนะ เพราะว่าจะลอง host ดูนะครับ อ่ะ ก็มาเลือกที่ repo ตัวนี้เลยปุ๊บนะครับ อ่า เลือกเสร็จก็แค่คลิกนะ แล้วก็ connect นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ only select repositories นะครับ แค่ตัวนี้พอนะครับ โอเค ผมก็ approve and install เลยนะครับผม อ่า เสร็จเรียบร้อยนะ โอเค ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งระหว่างมันทำการ build นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ อ่า you are live นะครับ เอ้ย ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โอเคนะครับ เสร็จแล้วนี่เราจะได้ตัวนี้มานะครับ check out your app live at นะครับ นี่เราจะได้โดเมนตัวนี้มานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ push code เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงมันได้นะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคลิกเข้ามาที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้เลย อ่า คลิกเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้ ซึ่งผมเนี่ย อ่า จะ get เอ พี ไอ ก็คือจะต้องไป slash ตามด้วยชื่อ path ที่ผมตั้งนะครับ อ่า เห็นปะเฮ้ย ง่ายมากเลยนะครับ ตัวเจ้า Cyclic เนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะอัปโหลดเข้า GitHub แล้วก็ deploy แบบนี้ได้เลย ไม่ต้องอะไรมากมายเลย เห็นปะง่ายมากๆนะ อ่า แล้วก็เราสามารถไปที่ อ่า dashboard ของเขาได้นะครับ โอเค dashboard มันก็จะมีรายละเอียดข้อมูลอะไรให้เราดูตามนี้นะ นะครับผม โอเคนะครับผม เห็นปะง่ายมากๆเลยนะครับผม นี่คือเราสามารถ host Node.js app ของเราได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้แทน Heroku เพราะว่า Heroku เนี่ยเขาเปลี่ยนจากฟรีเป็นคิดเงินแล้วนะครับ โอเค อาจากนั้นนะครับมาลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ทุกคนก็คือ Render นะนะครับ ก็มา sign in ดูนะครับ อ่า ผมจะ sign in ด้วย อ่า GitHub นะนะครับ โอเค authorize โอเคนะครับ ก็ email me about render product updates อ่า จริงๆ ก็เดี๋ยวผม complete sign up ไปเลยแล้วกัน โอเค จากนั้นเราก็ไป verify email เรานะครับ อ่า นะครับผม หลังจาก verify เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ อ่า จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกนะครับ การ deploy นะครับ เป็นตัวนี้นะ เพราะว่าของผมเนี่ยจะ deploy เป็น เอ พี ไอ ใช่ไหมนะครับ ก็จะเป็น web services ซึ่งถ้าใครจะ deploy เป็นเว็บไซต์ปกติก็คือ static site เนี่ย เป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ก็ใช้ตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ new web service นะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็เราสามารถที่จะ connect กับ repository ของเราได้เลย อ่า ก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะต้อง connect account นะ ด้านขวาตรงนี้ครับ คลิกไป เดี๋ยวผมจะเลือกไปที่ only select repositories นะครับ แล้วก็เลือกเป็น node.js dash demo นะครับ อ่า ตัวนี้นะ ก็ลอง install ไป โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็กด connect นะ คิดว่า โอเค connect ไป จากนั้นก็ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อเป็น node.js demo แล้วกันนะครับ โอเค environment เป็น node นะฮะ region อันนี้ผมเลือกเป็นสิงคโปร์แล้วกัน branch main นะครับ โอเค แล้วก็ build command นะ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมลองใส่เป็น yarn start แล้วกัน คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็เลือกเป็น plan นี้นะ plan free นะครับ จากนั้นก็ create web service ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่า นะครับ in progress โอเค มันกำลังทำการ build อยู่นะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ fail นะฮะทุกคนก็ผมคิดว่า อ่า ผมน่าจะใช้คำสั่งผิดนะ ใช้เป็น yarn คิดว่านะ นะครับ เดี๋ยวมาลองแก้กันดูนะครับ โอเค ก็มาที่หน้าแรกนะครับ มา dashboard แล้วก็คลิกมาที่ตัวนี้ จากนั้นมาที่ settings นะครับ ผมน่าจะต้องเปลี่ยนไอตัวนี้นะ build command จากเดิมนะครับที่เป็น yarn start นะครับ ก็คือตรงนี้ผมมาดู document เขานะ เขาให้ลองใช้เป็น node แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ก็ลองดู node แล้วก็ตามด้วย index dot js นะครับ โอเค ลอง run ใหม่ดู โอเค แล้วก็มา clear build cache and deploy ใหม่นะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่นะฮะ สามารถที่จะ deploy ได้แล้ว log จะขึ้นว่า server running on port สามพัน นะครับ โอเค แต่ว่าตรงนี้มันเขียนว่า in progress อยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเสร็จหรือยังนะครับ เดี๋ยวขอคลิกมาที่ ยู อาร์ แอล อ่ะ เหมือนน่าจะยังไม่เสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ หลังจากผมรอเมื่อกี้นะครับ สักครู่หนึ่งเนี่ย ก็คือมันแจ้งออกมาตามนี้ครับ ก็คือเหมือนมันหา command start ไม่เจอ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้เขียนนะ เนี่ย สคริปต์ตรงนี้เดี๋ยวจริงๆ เราไปแก้ที่ GitHub ก็ได้นะฮะ มาที่ package dot json หรือว่าเราแก้ในนี้แล้วเราอัพขึ้นไปก็ได้ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น command นะครับ ก็คือ start จากนั้นเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น node แล้วก็ให้มันรันตามชื่อไฟล์ของเรานะ ถ้าทุกคนใช้เป็นแอปก็ตามนั้นนะครับ แต่ผมใช้เป็น index dot js นะ โอเค คิดว่าแค่นี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตเข้าไปใหม่แบบนี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเค ก็คือ uh, fixing some issues นะครับ โอเค อ่า add some file โอเค เมื่อกี้ผมก็ อ๋อ มันน่าจะยังโหลดไม่เสร็จนะ add start command นะครับผม อ่ะ commit ไป โอเคนะฮะ อ่า ตอนนี้เนี่ย package.json เรามันจะมีตัวนี้แล้วใช่ปะทีเนี้ยก็มาดูว่ามันจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมา clear cache อ่ะ clear build cache and deploy ใหม่นะครับ รอบนี้น่าจะได้แล้ว เพราะว่าเราเพิ่ม command ไป อ่ะ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ได้แล้วเห็นไหมเออ นะครับ ลืมใส่ อ่า command จริงๆด้วย อ่ะ ทีเนี้ยลองคลิกเข้ามาที่ ยู อาร์ แอล นะครับ โดเมนตามนี้ อ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ เหตุผลที่มัน อ่า สี่ศูนย์สี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่ได้ทำให้มัน อ่า response ออกมาเป็นหน้าเว็บนะ เพราะว่าผมเขียนแค่นี้ก็คือจะต้องไปที่ อ่า slash url ถึงจะเห็นข้อมูลนะครับ ก็ลองมา slash url อ่า เห็นปะโอเคนะครับ deploy ได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากให้หน้าแรกเนี่ยมันอ่าออกมาเป็นอ่าข้อความอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำได้นะ ก็คือเราจะ get ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเป็น slash นะครับ ก็คือหน้าแรกนะ แล้วก็ผมจะให้มัน response ออกมาเป็นอ่า JSON object นะครับ ก็คือเป็นข้อมูล message อ่าข้อความว่า welcome to Node.js demo นะครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราลบไอ้ next ตัวนี้ออกไปนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็แค่นี้ จากนั้นก็แค่อัปโหลดไปใหม่นะนะครับ ลากเข้ามาเลย อ่ะ ลากเข้ามา โอเค commit นะฮะ แค่นี้นะครับ โอเค จากนั้นก็จริงๆ ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องเคลียร์แล้วก็ deploy ใหม่หรอก น่าจะ refresh ได้เลยนะนะครับ อ่า นี่ครับ ก็หลังจากทุกคน refresh เนี่ย ทุกคนก็จะเจอกับข้อความแบบนี้ message welcome to Node.js demo นะฮะ ถ้า slash ไปที่อ่า ยู อาร์ แอล ก็จะขึ้นนะครับ ข้อมูลตามนี้เลยนะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ก็นี่นะครับทุกคนจะเป็น Platform นะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ในการ deploy Node.js application ได้ฟรีนะนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำนะครับว่ามันมี alternative หรือว่าเป็นตัวที่เราสามารถใช้แทน Heroku ได้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูได้นะครับผมอ่ะก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่กำลังมองหานะครับ Platform ดีๆ ที่เราสามารถใช้ในการ deploy Node.js application ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ